มีหลักธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ มันมีคำอยู่สองคำนะภาษาบาลีนะกล่าวว่า ขันติ นะ ส่วนภาษาไทยแปลว่า อดทน นะ คือถ้าขาด คำสองคำนี้คือความอดทนแล้วเนี่ยความดีอื่นเนี่ยก็ไม่อาจที่จะเจริญต่อไปได้นะ อดนะคืออด ต่อสิ่งที่ชอบ นะ แล้วก็ทน นะต่อสิ่งที่ไม่ชอบ นะ คือถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย มีโอกาสที่จะอดต่อสิ่งที่ไม่ชอบได้ แต่ไม่สามารถที่จะทนต่อสิ่งที่ไม่ชอบได้ นะคือของบางอย่างเนี่ย เราอาจจะอดได้ ถ้ายังไม่มีเหตุปัจจัยพอสมควร นะแต่จะให้ทนต่อสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย นะส่วนมากจะไม่ได้ นะ ส่วนผู้ที่ได้ศึกษาและปฏิบัตินะได้สดับแล้วในคำพระศาสดาแล้วเนี่ย อาจจะต้องอดนะ ต่ออารมณ์ นะ ต่อสิ่งที่ชอบใจ และจะต้องทนต่ออารมณ์ต่อสิ่งที่ไม่ชอบใจได้เช่นกัน เพราะในสภาวะบางสภาวะเนี่ย มันจะมีทั้งสภาวะที่เราชอบและไม่ชอบ นั้นพระศาสดาเลยตรัสว่า นะมีทั้งอารมณ์ พอใจและอารมณ์ที่ไม่พอใจและทั้งพอใจและไม่พอใจเนี่ย ที่มันเกิดมาจากนะการปรุงแต่ง เมื่อมีผัสสะมากระทบ นะ ดังนั้น ตัวขันติเนี่ยจึงเป็นธรรมที่เป็นฐานให้ความเพียร ได้กระทำกันอย่างต่อเนื่อง เพราะความเพียรเนี่ย อาจจะไม่ใช้เวลา เพียรแค่วัน สองวันอาจจะเพียรกันเป็นปีหลายสิบปีนะแต่ถ้าไม่มีขันติคือความอดทนเป็นฐานแล้วเนี่ย จะทำให้ความเพียรนั้น ไม่สามารถเพียรไปจนถึงจุดหมายที่ต้องการ นะ ดังนั้นตัวขันติ คือความอดทนนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ คือถ้าขาดความอดทนแล้วเนี่ยความดีอื่นก็ไม่เจริญนะ อด นะต่อสิ่งที่ชอบนะและทน ต่อสิ่งที่ไม่ชอบ นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ